เทียนเล่นไฟที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ จัดปีนี้ สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด คืนด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึงเพ็ญเดือน สิบสอง อังคารที่ แปด พฤศจิกายน อีก สาม วันจะถึงวันลอยกระทงแล้วนะครับ แต่บรรยากาศที่สุโขทัยคึกคักทุกวันเลยครับ งานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจัดขึ้นบริเวณหน้าวัดชนะสงครามอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ เริ่มจัดมาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมไปจนถึงวันเพ็ญเดือน สิบสอง วันลอยกระทง อังคารที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานมีทั้งหมด สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด คืนครับ พลาดไม่ได้มาเที่ยวงานลอยกระทงที่สุโขทัยแล้วต้องชมก็คือการแสดงแสงสีเสียง Light and Sound ชุดความรุ่งเรืองแห่งเมืองสุโขทัยย้อนไปเมื่อ เจ็ดร้อย ปีก่อนนะครับ ที่เป็นการปกครองโดยกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงหลายพระองค์ในสุโขทัยครับ เป็นการแสดงจากนักแสดงวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยณวัดมหาธาตุครับ ทุกคืนจะมีการแสดงจุดพลุตะไลไฟพเนียง การแสดงศิลปะวัฒนธรรม การแสดงกระบี่กระบอง การแสดงโขน ละครหุ่น และการประกวดนางนพมาศครับ
ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับเมื่อท่านมาท่านจะได้รับกับบรรยากาศอดีตของความรุ่งเรืองของจังหวัดสุโขทัยบรรยากาศของการลอยกระทงในช่วงต้นประมาณหัวค่ำประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของการแสดงแสงเสียงที่เปิดให้เข้าชมฟรีเล่าเรื่องถึงความเป็นมาของกรุงสุโขทัยการแสดงโขนของกรมศิลปากรนะครับแล้วก็ในส่วนของการ แสดงตำนานท้าวศรีจุฬาลักษณ์นอกเหนือจากนั้นนะครับก็คือเป็นไฮไลท์ในตอนปิดท้ายของงานเนี่ยก็จะเป็นการจุดพลุตะไลไฟพเนียงของจังหวัดสุโขทัยนั้นมีความยิ่งใหญ่อลังการและในปีนี้ก็ยังมีความยิ่งใหญ่ที่เหมือนเดิมการประกวดนางนพมาศซึ่งเราจะมีการจัดขึ้นในวันที่ห้านะครับวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่แปดนะครับ ของของการจัดงานในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
ลอยกระทงปีนี้กระทรวงมหาดไทยจัดพาวิเลียนไม้ไผ่แสดงการแลกเปลี่ยนสินค้าของพี่น้องเกษตรกรที่นำมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ รองศาสตราจารย์สุรศักดิ์กังขาวจากกลุ่มวิจัยเชิงศิลปวัฒนธรรมในพื้นที่มรดกโลกที่มีส่วนรับผิดชอบในโครงการนี้เล่าให้ฟังนะครับว่า Change for Good คือการเปิดพื้นที่ให้พี่น้องเกษตรกรนำพืชผลทางการเกษตรและสินค้าต่างๆมาแลกเปลี่ยนกันโดยไม่ต้องใช้เงินครับ
Change for Good เนี่ยมันมาจาก ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านเห็นว่าจะทำยังไงที่จะ ทำให้ เกิดการกระจายรายได้เข้าสู่คนที่ขาดโอกาส แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยโครงการนี้ทำร่วมกับยูนิเซฟ สร้างหน้าร้านขึ้นมาเกิดการกระจายรายได้ลงสู่ท้องถิ่นตรงนี้ถ้าเราสามารถที่จะกระจายไปสู่จากอำเภอไปสู่จังหวัด จากจังหวัด ไปสู่ทั่วภูมิภาค ของประเทศอ่ะ อย่างน้อยที่สุด เราก็จะลดรายจ่ายให้กับชุมชนหรือกลุ่มคนในครอบครัว
ส่วนการแลกเปลี่ยนนั้นก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกรเองนะครับ แม่งานที่เป็นพี่เลี้ยงก็คือกรมการพัฒนาชุมชนครับ
ไม่มีเงินแต่มีของกินที่ที่ทำแล้วของใช้ที่ทำแล้วเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็สามารถเอามาบอกว่าสินค้าของเนี้ยมีมูลค่าประมาณนี้ถ้าจะแลกถ้ามีเนี่ยสนใจไหมบางครั้งเนี่ยไม่ต้องตีเป็นมูลค่าเงินก็ได้ครับคิดเป็นความพึงพอใจและความเห็นใจซึ่งกันและกันก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้
Change for Good เป็นโครงการที่กระทรวงมหาดไทยร่วมลงนามประกาศเจตนารมณ์เพื่อประเทศไทยที่ยั่งยืนกับสหประชาชาติประจำประเทศไทยนะครับ มุ่ง Change for Good ทำให้โลกใบเดียวกันของทุกคนยั่งยืนตราบนานเท่านานครับ ด้วยแนวคิด เจ็ดสิบหก จังหวัด เจ็ดสิบหก คำสัญญา เพื่อการพัฒนาเพื่อความเท่าเทียมเพื่อความยั่งยืน โลกนี้เพื่อเราครับ การจัดงานลอยกระทงที่สุโขทัยนะครับเป็นการจัดงานหลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาเที่ยวสุโขทัยเป็นจำนวนมากนะครับ เริ่มมาตั้งแต่วันเปิดงานแล้วนะครับ ก็ส่งผลให้มีความคึกคักเรื่องการค้าการขายเกิดการกระจายรายได้ไปสู่พ่อค้าแม่ค้าและชุมชนครับ
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัยก็จะมีสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อป หรือว่าผลิตภัณฑ์ในส่วนที่ทาง อุตสาหกรรมจังหวัดไปสนับสนุนสหกรณ์จังหวัดสุโขทัยก็จะมีเครือข่าย ของสินค้าสหกรณ์สี่ภาคมา นอกนั้นก็จะมี จากกลุ่มภาคเอกชนนะครับ เราก็บูรณาการเข้ามาร่วมกันจัดงานในครั้งนี้เรียกว่า มีสินค้านะครับ มีร้านอาหารมีสิ่งของที่จะ นำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้ จับจ่ายใช้สอยนะครับ เป็นการสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับจังหวัดสุโขทัยที่เพิ่มขึ้นครับ อยากจะขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่ สนใจอยากจะมาชมบรรยากาศนะครับของงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย จังหวัดเราสุโขทัยเราเตรียมพร้อมรองรับในทุกมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของเราประสานกับทาง โรงแรมร้านอาหารต่างๆนะครับ ให้มีความพร้อมในการที่จะรองรับกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาสถานที่จอดรถก็ฟรี การเข้าชมก็ฟรี ก็เลยอยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้ครับ